หลายดอกต้นนี้พี่น้อง ว้ายงามๆเลย สะออนเห็ดหน้าหนาวเด้พี่น้องอุ้ย แต่ดอกงามๆ แข็งหอม หมานเกินคาดพี่น้อง เขาห่มใดก็บ่มีพลาด งามเลยไข่เขียว ปาดคือหมานคักแต่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดเจ้าของพี่น้องหมานคักแท้ เกือบพุ่งห่วงกระตา หล่นออกจากกระตาอยู่ในถุงอยู่ในเป้ก็มีพี่น้องเดี๋ยวไปเทเบิ่งอยู่บ้านกัน สวัสดีจ้า FC พี่น้องที่รักทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้แม่เล็กพามาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าจ้าหม่องเก่านี่แหละเด้อจ้า อบต.สังทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องสิพอได้ป่นได้แกงบ่ ฮะดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ไข่ขาวหรือไข่เขียวเนาะป๊าดขึ้นมาดอกใหญ่ค่ะ ไข่เขียวพี่น้องดอกแบบใหญ่เลยนี่ พ้อกันเช้าของวันที่24พฤศจิกายน2566พี่น้อง แย่งกันกินกับมด แบ่งกันเนาะ ทั้งมดทั้งปวก ปลาเก่าเด้อพี่น้องปลาไก่บ้านแม่เล็กอบต.สังทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล มาหาเห็ดไปป่นพี่น้องเห็ดน้ำหมอกหมอกลง2-3 มื้อ ก็เลยเข้ามายามเบิง ค่ะได้แล้วเอาไปต่อลุ้นกันต่อพี่น้องสิได้จักดอก ดินแห้งๆพี่น้องยังมี ดอกจูมเสย จูมเห็ดไข่เขียว งามเลย ดอกนี้นอนแล้วพี่น้องแมงกิน ไหววะเอาไปป่นพี่น้องไหวอยู่หอมห่วยๆดอกนี้นอนไม่เล็กเตะล่ะพี่น้อง ยางสวนมาอีกทางหนึ่งตะกี้นี่ โอ้ยมันเป็นเตะธรรมดาเหยียบพร้อม ดอกตูมพร้อม หน้าขาว หน้าขาวพี่น้อง เฒ่าแล้ว เลือกเอาเด้อพี่น้องบัดนี้ เห็ดหน้าขาวแม่เล็กบ่ได้เข้าหลายมื้อ มีดอกเฒ่าก็มี หน้าขาวห่มนี่แม่เล็กมาเก็บกับน้องเอวาปีที่แล้ว คลิปสุดท้ายวันที่22พฤศจิกา ปีนี้24พฤศจิกาพี่น้อง เห็ดยังดอกงามอยู่ ได้แกงคักๆแล้วพี่น้องบาดนี้ หลายอยู่พี่น้องดอกตูมก็มี แกงแซ่บดอกซ้ำนี่ ไปชุบแป้งทอดแฮงแซ่บเด้อพี่น้อง มันออกกระจายเวิ้งใหญ่เลยพี่น้อง แบบหลายเลยพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ดอกบักใหญ่พี่น้อง อู้ย ไปพุ้นก็มี อู้ย ออกกระจายไปทั้งพุ้นพี่น้อง ทั้งจูมทั้งบาน เป็นเชื้อแล้วก็หลายพี่น้อง เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่พี่น้อง จุ่มก็หลาย บานก็หลาย เป็นเชื้อหมดละ มีหลายรุ่นเลยพี่น้อง ทั้งจูม ทั้งบาน ทั้งเน่า บานอยู่ในดินเลยตัวนี้ ออกใต้เงาไม้ก็มี จะจุ่มใหญ่ๆ พี่น้อง บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง เห็ดหน้าหนาว ดอกใหญ่คัก แล้วยังมุมเด้อพี่น้อง นี่คุ้มไว้ มันอยู่ฮ่มเก่าเด้อพี่น้อง ออกเวิ้งใหญ่แฮง แมงมุมก็ขึ้น ดอกใหญ่ พี่น้องเบิ่งขา ดอกเห็ดหน้าขาว เป็นเชื้อซะพี่น้อง เลือกเอา มันออกหลายแฮง หน้าขาวห่มเดียวพี่น้อง เคิ่งกะต่าล่ะ มาห่มเห็ดไข่ที่เอาประจำพี่น้อง ยังมีอยู่ โอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อ้าย ยังงามเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วย ไข่เขียว ตูมตัวนี้พี่น้อง งามเลย พี่น้อง ดอกแบบงาม หอมห่วยห่วย โอ้ย เห็ดหน้าหนาวนี่แซ่บแท้ๆ เด้อพี่น้อง หวานคักเลยพี่น้อง เข้าถืกมือขนาด แข็งๆ หอมๆ เลย เข้ามาพอดีมือพอดี ดอกนี้นี่อุ้มใหม่นะพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ไข่เขียวพี่น้องเนี่ย อยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้อง ฮ่มเก่า เพิ่นออกเวิ้งกว้าง หอม เคลียร์ใบไม้ออกพี่น้อง มีฮอดดอกจูม ดอกนี้โผล่มาหน่อยเดียว โอ้ย คือมาหมานแต่พี่น้องบาดนี้ เห็ดบด เห็ดลมพี่น้อง ดอกบักใหญ่ เอาไปซุป บ่ทันแก่ปานใดตัวนี้พี่น้อง หลังเขียว แต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย คือเข้าถืกมือแท้ ตั้งใจคือสิมาหาจักห้าหกดอกไปป่นพี่น้อง ตอนนี้เต็มตาเรียบร้อย เต็มตาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ยังอีกสองฮ่ม ใส่สิได้ใส่ถุงแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งอีกสองฮ่มพี่น้องที่แม่เล็กเอาประจำ ใกล้ๆ กันนี่ละ แวะโคนเห็ดไข่ขาวก่อนพี่น้อง ดอกงามๆ เลย ยังมีคนเด็ดเอาจูมเพิ่นไปแล้ว มีแต่ขา แต่ว่าตอนแรกบ่เห็นพี่น้อง เบิ่ง ใบไม้บังเพิ่นไว้ บานได้อยู่ใต้ดิน ไข่ขาวเด้อนี่พี่น้อง หอมๆ เลย หน้าขาวพี่น้อง เข้ามารอบก่อน ฮ่มนี่ฮ่มเดียว เคิ่งตา ล้นตาแล้วใส่ถุงละพี่น้องบาดนี้ เอาได้บ่พี่น้อง เลือกเอา บ่ได้เข้าหลายมื้อ เห็ดเฒ่าหลาย ไข่เขียวพี่น้องดอกนี่ หอมห่วยๆ หน้าขาวเด้อพี่น้อง ดอกหนาหนา เห็ดบ่ได้ออกหลายดอกเด้อพี่น้อง เพิ่นออกบางจุดบางฮ่ม บ่มีคนเข้าป่า บ่มีผู้ใดเลย มีแม่เล็กผู้เดียว แปลนๆ เลยพี่น้อง สองดอก งามเลย ไข่เขียว ป๊าด คือหมานคักแท้พี่น้อง บักหลายดอกพี่น้อง ฮ่มนี่ หอมขับดงเลยพี่น้องมื้อนี้ จะแม่นหอมเห็ดไข่ หอมดอกคันเข้า หอมดอกกะยอม ย่างไปทางใดก็หอม สุดยอดพี่น้อง ธรรมชาติรังสรรค์ บานมาแต่ใต้ดินพี่น้อง สดอยู่แข็ง อ่อนเห็ดหน้าหนาวเด้พี่น้อง อุ้ย แต่ดอกงามๆ แข็งหอม หมานเกินคาดพี่น้อง เข้าฮ่มใดก็บ่มีพลาด คลิปสดๆ คลิปใหม่เด้อพี่น้อง บ่แม่นคลิปเก่า 24 พฤศจิกา 2566 โอ้ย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  แบ่งกัน เป็นเชื้อไปก็หลายดอกพี่น้อง หน้าขาวก็ออกคักพี่น้อง ไคเขียวก็ออกคัก ไคเขียวพี่น้อง ดอกแข็งๆ หอมๆ เลยพี่น้อง ตายตาย ย่างไปทางใดก็พ้อพี่น้อง ไคเขียวสิพุงห่วงกะตาล่ะ แม่เล็กบ่อยากใส่ถุง ย่านเพิ่นแตก เอาเห็ดหน้าขาวใส่ถุง ไคเขียวพี่น้อง โอ้โหย คือมาหมานคัก ย่างไปทางใดก็ตำแต่เห็ดพี่น้อง บ้านเพิ่นบ่เข้าป่า เพิ่นนึกว่าเห็ดบ่ออก เพิ่นยากนำข้าวนำพี่น้อง ข้าวก็เกี่ยวยาก ข้าวแม่เล็กอะเกี่ยวบ่ทันแล้วอยู่ รถลงบ่ได้ น้ำท่วม น้ำท่วมข้าวพี่น้อง เป่งบ่ออก หน้าขาว ขาว ไคขาวเพิ่นก็ออกอยู่เวิ้งเดียวกันนะพี่น้อง ฮ่มใกล้ๆ กัน ดอกเน่าแล้วก็มี จูมก็มี หมู่ใหญ่เติบตัวนี้พี่น้อง เห็ดเป็นหมู่เป็นหมู่เลย ถุงก็เต็ม กะต่าก็ล้น ป้าพี่น้อง ย่างออกไปหารถ ไปเบิ่งฮ่มข้างทาง เห็ดโคกพี่น้องบ่เอาดอก หวานฮ่มหน้าขาวอีกฮ่มหนึ่งพี่น้อง เลือกเอาพี่น้อง ทั้งจูม ทั้งบาน เถาก็มี เป็นเชื้อ หน้าขาวฮ่มที่แม่เล็กเคยเอาออกทุกฮ่มเลยพี่น้อง ปลายฤดูนี่เพิ่นสิออกเฉพาะจุด เฉพาะฮ่มเด้อพี่น้อง ไคเขียวคือกัน เพิ่นบ่ได้ออกทั่วป่า สิออกแต่ฮ่มเก่าๆ ที่เพิ่นเคยออก ลาๆ ออกท้ายๆ ปี เพิ่นสิออกโซนที่ต้นไม้ใหญ่หลายๆ ใบหลายๆ หนาๆ ทึบๆ นี่จั่งซี้พี่น้อง ที่นี่แสงแดดแสงอาทิตย์บ่ค่อยถืกพื้นพี่น้อง ข้างล่างใต้ดินก็สิยังมีความชุ่มชื้นอยู่ พอหมอกลงมา เห็ดก็เลยออกพี่น้อง สองสามมื้อหมอกลง เพราะว่าอากาศอุ่นขึ้นเนาะจ้ะ เห็ดเลยออก ดอกแข็ง ดอกงามพี่น้อง บ่ได้ เป็นเชื้อทั้งสองดอก เลือกเอาพี่น้อง ดอกงามก็หลาย ดอกเฒ่าก็หลาย ล้นตีนล้นมืออยู่ ออกเป็นจุ่มเป็นกออยู่ หลายแฮง เฒ่า เลือกเอา เลือกเอาพี่น้อง นี่ นี่ดอกสวยๆ หน้าขาว นี่ว่าสิเลือกเอา บ่ได้จักดอก ฮ่มนี่มาซ่า เฒ่าหมดเลยพี่น้อง ดีเป็นเชื้อพี่น้อง ยังมีดอกเอาได้อยู่จ้า นี่ ดอกบ่ทันเฒ่าก็มี เลือกเอาพี่น้อง หลายแฮง ฮ่มสุดท้ายแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดรถละ เบิ่งสิได้จักดอก ฮ่มนี่ คือสิมีแค่ดอกเดียว นี่ หลายดอกต้นนี้พี่น้อง ว้าย งามๆ เลย ดอกนึง เพิ่นออกเป็นหมู่ ฮ่มละสี่ห้าดอก ฮ่มละ 10 กว่าดอก สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดไคเขียวก็ได้ หน้าขาวก็ออกคักพี่น้อง เฒ่าก็หลาย เป็นเชื้อเพียบเลยพี่น้อง ปีหน้าก็สิออกหลายคักแล้ว เพราะว่าเห็ดเน่าหลาย เห็ดหน้าขาว เห็ดไข่เขียวก็ออกนำกันพี่น้อง นี่ไข่เขียว ป๊าด พี่น้อง เห็ดบดขอนหลังเขียว ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เอาอีหยังใส่ล่ะพี่น้อง ถุงก็เต็ม บ่ทันเฒ่าพี่น้อง เห็ดซุป นี่หลังเขียว ตายตายตาย หมานคักหมานแน่แท้เนาะบาด หมานเกินพิกัดไปแล้วนะพี่น้อง บักหลายพุ้นน่ะ มดกิน ดอกเพิ่นบ่ทันเฒ่าแล้วพี่น้อง ยังหลังเขียวอยู่ เห็ดซุป แบบว่ามดกิน นี่ดอกเพิ่นใหญ่แฮง เหลือเคิ่งดอก ดอกซ้ำจานเอาโลดพี่น้อง เต็งเคงต่างคางอยู่ พลิกขอนพี่น้องพุ้นน่ะ ออกอ้อมขอนเลย ไป หมด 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 กะต่าก็ล้น ถุงก็เต็ม ใส่กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายก็เต็มอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดซุป ออกมาฮอดถนนแล้วพี่น้อง หารถกัน ฮอดรถแล้วพี่น้อง สรุปยอดเห็ดกันจ้า ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหม่องใส่แล้ว เห็ดล้นคักพุ้นน่ะ สิพุงห่วงกะต่า เห็ดไข่ เห็ดหน้าขาว เห็ดบด เห็ดลมอยู่ในถุงในกะต่าก็มีพี่น้อง ก็เดี๋ยวแม่เล็กสิพาไปเบิ่งอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใส่ทั้งถุง ใส่ทั้งกระเป๋า ถ้าสรุปอยู่นี่ก็สิเห็นบ่ชัด ไปกลับบ้านพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดอยู่ในกระเป๋า อยู่ในถุงแม่เล็ก เอามาเทใส่กะละมัง แบบหมานเลยพี่น้อง เห็ดไข่กะต่านี่ สุดยอดจริงๆ หมานโพดหมานโพ ชื่นชอบคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กแหน่เด้อ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง บุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ